ท้อง8 เดือนน้องถีบบ่อยไหมบ่อย อุ้ยถีบแรงมากฉันตื่นเต้นทุกครั้งที่นางถีบ ดิ้นแบบกลางวันไม่เท่าไหร่นะกลางคืนอะไม่หลับไม่นอนเลยอะ รุนแรงมาก ตอนนี้น้ำหนักของน้องก็ตามเกณฑ์นะคะตอนไปซาวล่าสุดก็อยู่ที่โล 7แต่ตอนนี้น่าจะขึ้นมาเยอะแล้วเพราะว่าจริงๆหมอนัดซาววัน เฮ้ยจริงๆหมอนัดซาวพรุ่งนี้ใช่ไหมตัว
อืม
แต่ว่าต้องเลื่อนนะคะเพราะว่าให้เชื้อโควิดหมดก่อน บ้านนี้ก็เลือกผ่าค่ะกลัวเจ็บ2ต่อ <laughs> อนาคตอยากมีน้องให้ยูจินอีกไหมก็อยากมีนะ คิดถึงด้วยขอบคุณค่ะ